เฮียโต๊ะผมราคาเท่าไหร่
ทั้งหมด800 บาทครับคุณลูกค้า
800 บาทโอเค งั้นอ่ะรูดบัตรแล้วกันนะ
เฮียคะของหนูเท่าไหร่คะ
เฮียครับของโต๊ะคนสวยโต๊ะเนี้ยรวมบิลที่ผมได้เลยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณนะคะ
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกนะ พี่เต็มใจเลี้ยงอยู่แล้วนะยินดี
ไม่เป็นไรจริงๆค่ะโต๊ะหนูอะกินเยอะมากเลยอะ
โธ่น้องตัวก็แค่นี้เองจะกินเยอะกันได้แค่ไหนเชียว แต่ถึงน้องจะกินเยอะแค่ไหนอะนะมันก็ไม่ได้ทำให้พี่ล้มละลายอยู่แล้วนะพี่อะหล่อและรวยมากเลยนะ
งั้นก็ได้ค่ะขอบคุณพี่มากๆเลยนะพี่นิดหล่อจังเลยอะ
แหมพี่เลี้ยงข้าวแค่นี้ถึงกับต้องชมว่าพี่หล่อมากเลยเหรอ เอ้ยพี่ว่าคอน้องมันดูโล่งๆไปนะ ข้อมือด้วย รวมไปถึงนิ้วทั้ง10ด้วยอ่ะ ถ้าเกิดว่ามีสีทองทองอะไรมาใส่เข้าไปอ่ะพี่ว่าน่าจะดูดีมากเลยนะ <laughs> เอ๊ไม่มีตังค์ละสิท่าไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวพี่เอาให้น้องแล้วกัน น้องจะเอาไปขายหรือเอาไปจำนำหรือเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่น้องเลยนะ พี่เอาให้ พี่อะหล่อและสปอร์ตใจดีมาก อ่ะ เอาไปหมดเลยนะ โถโถโถจ้องซะขนาดนี้เพิ่งจะเคยเห็นของดีๆเป็นครั้งแรกสินะฮะจริงๆแล้วของพวกนี้มันก็ราคาไม่ได้แพงเท่าไหร่หรอกราคาเต็มมันก็280,000เองอะ
แล้วราคาหลังรถล่ะคะ
เออนะน้องไม่ต้องอยากรู้หรอกเอาเป็นว่าน้องเอาไปทั้งหมดนี่แหละที่บ้านพี่ยังมีอีกเยอะ
ขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะพี่นี่ใจดีจังเลยอ่ะงั้นหนูขอตัวกลับก่อนนะคะ
เออน้องพี่ขอเบอร์หน่อยสิ เฮ้ยไม่ทันละ
2 บิลรวมกัน 200,800 บาทครับผม
ฮะเท่าไหร่นะ
200,800 บาทครับ
280,000 บาททุก นี่มันแดกช้างไปทั้งตัวแล้วไงวะทำไมมันแพงขนาดเนี้ย
อ๋อวันนี้เขามาจัดงานแต่งครับผัวเขาอยู่ด้วยนะครับ
จัดงานแต่ง ป้าทุก เขามาจัดงานแต่งทำไมไม่บอกกูวะโอ้ตายแล้ว กูอุตส่าห์แต่งตัวมาซะดีสุดท้ายกูโง่เหมือนเดิม
อ้าวพี่เบนซ์กลับมาแล้วเหรอ คือแม่ฉันให้มาถามว่าเงินสินสอด300,000ที่ให้พี่เตรียมไว้อะเป็นยังไงบ้าง
ก็เรียบร้อยดีนะพี่เพิ่งไปทำเรื่องกู้กับธนาคารมาก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรหรอก
กู้ธนาคารเหรอ
อืม
หมายความว่าหลังจากที่เราแต่งงานกันไปอ่ะฉันก็ต้องมาช่วยพี่หาเงินมาผ่อนกับธนาคารอีกเหรอ
ก็ใช่ไงก็เดือนละ12,000เอง เอานะไม่เป็นไรหรอก
จะไม่เป็นไรได้ยังไงล่ะ
พัดลองคิดดูนะว่าหลังจากที่แม่พัดได้เงินก้อนนี้ไปอ่ะแม่พัดจะเอาไปให้ใครต่อ ลองคิดดู
ให้ใครต่อ
แล้วน้องชายพัดแต่งงานได้ยัง
ยังอ่ะ
นั่นไงแล้วถ้าสมมุติว่าแม่พัดอ่ะอยากเก็บเงินก้อนนี้ไว้ให้น้องชายพัดใช้แต่งงานในอนาคตพัดคิดว่าสุดท้ายแล้วใครจะได้เงินก้อนนี้ไป
ก็แฟนน้องชายฉันไง
ก็ใช่ไง
เดี๋ยวนะนี่พี่หมายความว่าเงินค่าสินสอดที่เรากู้มาสุดท้ายก็ต้องตกเป็นของผู้หญิงคนอื่นแถมเรายังต้องช่วยกันทำงานหาเงินเพื่อมาจ่ายหนี้ธนาคารอีกงั้นเหรอไม่ได้สิเดี๋ยวฉันไปคุยกับแม่เองส่วนค่าสินสอดอ่ะพี่สะดวกเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละ
แล้วมันต้องเท่าไหร่อ่ะ
แล้วพี่มีเท่าไหร่ล่ะ
600
600เหรอ เออฉันมี 3,000 อ่ะโอเคงั้นก็ 3,600 เนาะส่วนที่เหลือเดี๋ยวฉันคุยกับแม่เองงั้นพี่รีบกลับไปก่อนเถอะกลับไปสิ
กลับไปไหนแล้ว ก็เนี่ยบ้านกู มึงอะต้องกลับ กลับไปเลย <laughs> แค่นี้ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องค่าสินสอดแล้วเฮ้ยฉลาดจริงๆเลยเราเนี่ย